สวัสดีครับเจ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกลับมาหาอ่าเจก็คือเป็นเป็นแฟนของช่างจวบเนาะ
จ้ะ
ครับก็คือโดนแล้วครับที่ผมอ่าบ่ได้มาหาอ่าเจเพิ่นครับตอนนี้เจเพิ่นก็ ย้ายมาเปิดอูอยู่หน้าบ้านของเจ้าของเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่าเจ๊แล้วทำไมถึงย้ายย้ายมาอยู่นี่ครับ
ก็ ไม่อยู่บ้านนี่แหละ มาทำอยู่บ้านแหละดี ที่นู้นเขาจะใส่เฟือง
อ๋อก็คือก็คือเขาจะเอาที่ไปทำอย่างอื่น
จ้า ใส่ จ้า
ครับไป ใส่เฟือง
จ้า
ไว้ให้วัวกิน
จ้า
เขาก็เลยยึดที่คืน
ก็ <laughs> ไม่ ไม่ได้ยึดหรอกเขาก็แล้วแล้วแต่จะมาก็มาอะไรอย่างนี้นะจ้ะ
อ๋อครับครับ ผมว่ามาเปิดอยู่ที่บ้านเรา
ก็
ก็ก็ดีเหมือนกันนะ
เขาก็รู้อยู่ว่า
ครับ
ช่างอยู่นี่
ครับ
จ้ะ
เพราะว่าส่วนมากแล้วคนแถวนี้เขาก็รู้ว่า
จ้ะ
ช่างอยู่ตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ครับครับ
ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆแหละค่ะ
อืมลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ครับครับแล้วก็ มันไม่ได้เช่าด้วยเนาะ
จ้ะ <laughs> มัน
<laughs>
มันเป็นที่ตัวเองนะไม่ต้องยุ่งยาก
ครับครับ ครับครับ เห็นในเจ๊บอกว่าเจ๊ฝันแล้วงวดนี้
จ้ะฝัน
ครับไอ้เจ๊ฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่า เห็นพระ
ครับ
พระหลวงปู่สมยศ
ครับครับ
อยู่บ้านกระโดนน่ะ ที่เขาเสียแล้ว
อืม ครับครับ
จ้ะ ไม่เคยฝันแต่ฝันเห็น
ครับ
ฝันว่าหลวงพ่อนั้นให้ ของน่ะมา
ครับครับ
ทำมาไว้ที่บ้าน
ครับ
เลย หลวงพ่อก็บอกว่า เอามือมา
ครับ
ยกมือให้เขาก็เอาของให้
ครับ
แล้วก็เอากลับบ้าน
ครับ
จ้ะ
อืม แล้วยังไงอีกครับ
ก็ แค่นี้แหละฝันสั้นๆนะคะ
อืม
ก็ไม่ ไม่เคยฝันนะ
ครับครับ
จ้ะ
ก็คือเจ๊ฝันว่า ตัวเองฝันเห็นหลวงพ่อ
จ้ะ
คนที่เรารู้จัก
จ้ะ
หลวงพ่อไอ้วัดบ้านกระโดน
หลวงพ่อสมยศ
อ๋อก็คือหลวงพ่อรูปนี้เนี่ย ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านท่านมรณภาพไปแล้ว
จ้ะ จ้ะ
อ๋อครับครับ แล้วในความฝันเนี่ย ก็คือท่านให้สิ่งของ
จ้ะ
แล้วก็เจ๊ก็รับเอา
รับเอา
ครับ รับเอานี่ก็คือเป็นอะไรครับเจ๊
เป็นว่าน
เป็นว่าน
จ้ะ
ว่านอะไรครับ
ว่านอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาให้เอามาไว้อยู่บ้าน ให้มาปลูกไว้
อ๋อให้มาปลูกไว้ที่บ้าน
จ้ะ
อืมแล้วเจ๊ก็ได้รับเอา
ได้รับ
รับเอาแล้วเอามาได้มาปลูกไหมในความฝัน
ก็ยังไม่ปลูก
อ๋อก็คือรับเอาจากท่าน
จ้ะ
ครับครับ เจ๊แล้วไอ้หลวงพ่อที่ว่า อ่าเจ๊ฝันเห็นเนี่ยเนาะหลวงพ่อ
สมยศ
สมยศนี่
จ้ะ
ตอนที่ท่านมรณภาพนี่เจ๊จำได้ไหมท่านอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่เนาะ
เพราะมันต้องเกี่ยวกับอายุท่านเนี่ยแหละ
จ้ะ
พอฝันเห็นท่านเนาะ
เจ็ดสิบมั้งเจ็ดสิบนี่แหละน่าจะเจ็ดเจ็ดสิบเท่าไหร่ไม่รู้
จำได้ไหม
จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ
อืมครับครับ
แต่แต่ว่าก็เอาแค่ เลขพระก็ได้
อ๋อก็คือเจ๊จำไอ้ตอนที่ท่านมรณภาพไม่ได้
จ้ะ
ครับครับ อ่า หลวงพ่อไอ้สมยศนี่ก็คือตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่นี่คือเจ๊ได้ไปทำบุญกับท่านประจำใช่ไหม
ไป ไปค่ะ
อืมครับครับท่านทำไมถึงไอ้ท่านเป็นอะไรถึงมรณภาพ
ก็ โรคชรานั่นแหละก็แก่แล้ว
อ๋อครับครับ อืมตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็ไปทำบุญกับท่านประจำ
จะไปอยู่ไปก็แกก็เรียกชื่อนั่นแหละ
ครับครับก็เลยจำท่านได้ในความฝัน
จ้า จ้า แต่ในความฝันแกก็เรียกชื่อเหมือนกัน
อืมก็ ครับ ก็ถือว่าเป็นฝันดีนะเจเนาะเพราะว่าฝันเห็นพระเห็นเจ้า
จ้า จ้าไม่เคยฝันนะเนี่ยฝันนี่เพิ่งฝัน
ครับครับ
จ้า
อืม แล้วก็จำท่านได้ได้แม่นยำด้วย
จ้าจำแม่นเลย
ครับและที่สำคัญก็คือในความฝันเนี่ยท่านให้สิ่งของ
ให้ก็รับเอา
เป็นว่าน
จ้า
ท่านบอกว่าให้มาปลูกไว้ที่บ้าน บ้านของตัวเองหลังนี้เนาะ
จ้า จ้า
ครับครับเจ๊แล้วถ้าฝันแบบนี้เจ๊จะ แก้ความฝันหรือว่าตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมตัวไหนครับเอาเอาที่ตามที่ตัวเองเข้าใจ
ก็น่าจะเลขที่ เลขที่บ้าน
เลขที่บ้านด้วยก็คือก็คือคิดว่าเอาบ้านมาปลูกไว้ที่ที่บ้าน
จ้า
เลขที่บ้านเท่าไหร่ครับ
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าครับแล้วก็เลขตัวไหนอีกครับ
ก็เลขพระ
ครับ
เลขพระก็ แปดแปด แปดเก้า
มี
กับเก้าเก้า
อ๋อมีแปดแปด กับเก้าเก้าแล้วก็แปดเก้า
จ้ะ
แต่เก้าเก้ามันออกไปแล้วเนาะ
จ้ะก็ไม่เป็นไรเลขมัน
<laughs> ไอไอเลขเลขตัวนี้เลขตัวนี้คือเจ๊เจ๊ตีเอาเองหรือว่ายังไง
จ้ะ ไม่ก็ไม่ตีเพราะว่าเลขยังไงก็ตำราพระมาแล้ว
อ๋อก็คือดูในตำรา
ค่ะ จ้ะ
ครับที่ว่าตัวเองฝันเห็นพระ
จ้ะ
มีแปดแปดเก้าเก้าแล้วก็แปดเก้า
จ้ะ
ครับแล้วก็มีเลข มีอีกไหมเจ๊
<laughs> ไม่มีมีแค่นี้
อ๋อมีแค่นี้ครับก็
จ้ะก็อายุ เจ๊ก็สี่สิบสอง
อ๋อก็คือตีสายอายุตัวเองด้วยก็คือสี่สิบสอง
จ้ะ จ้ะ
ครับ อืมครับ อ่าแล้วไอ้ไอ้ที่ว่า พระเนาะเจ๊เนาะพระให้สิ่งของแล้วเราก็รับเอาอย่างงี้ตีตีเพิ่มไหม
จ้ะ เจ็ด เจ็ด เจ็ดแปดห้า
ใช่น่าจะใช่เพราะว่าเพราะว่าเจ็ดก็
เจ็ด เราจับไง
ใช่เราจับเอาเนาะมือก็ห้า
จ้ะ
พระก็แปด เจ็ดแปดห้าเจ๊ตีใส่เจ็ดแปดห้า
จ้ะ จ้ะ
อืมครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ อ่าก็คือแนวทางความฝันของอ่าแฟนพี่ช่างครับ
จ้ะ
ครับ อ่า เจเขาก็ตีตัวเลขให้ครับที่เขาฝันเห็นพระครับพระที่รู้จักกันเนาะครับแล้วก็ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วส่วนอายุของพระ
ค่ะ
อ่าเจเขาจำไม่ได้ว่าตอนที่มรณภาพไปนั้นเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เจเลยตีตัวเลขให้ว่า อ่าในตำราเนาะครับก็คือแปดแปดเก้าเก้าแล้วก็แปดเก้าครับแล้วก็บ้านเลขที่ของตัวเองก็คือหนึ่งสามเก้า
ค่ะ จ้ะ
ครับ แล้วก็อายุของตัวเองก็คือสี่สอง
จ้ะ
ครับ แล้วของที่พระให้เจก็ได้รับเอาเจก็เลยตีว่า อ่า
แปด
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 แปดเจ็ด
ห้า
ห้า หรือว่าเจ็ด
เจ็ดห้าแปดก็ได้
ห้าแปด ครับ ก็ประมาณนี้เนาะเจเนาะ
จ้ะ
ครับ อ่าก็คือถ้าเป็นเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับครับอืม ถ้าตีไปอีกมันก็จะหลายตัวไปอีกนะเจ
หลายตัว อันนี้แหละ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเขาช่วยตีด้วยเนาะ
จ้ะ
ครับเมนมาบอกด้วยครับสลับแนวทางความฝันของอ่าแฝดพี่ช่างครับ อ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอบคุณอ่าเจมากๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับงวดของวันที่ สิบหก เมษายน หกหก
ค่ะ
ครับ นานเนาะผมไม่ได้มาทำความฝันเจ
<chuckles> นาน นานอยู่
ครับครับสลับรอบนี้เผื่อ อ่าได้ตัวเลขดีๆไปฝากท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ครับครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ ครับ